สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูเกี่ยวกับเรื่องไก่ช็อกนะคะ หรือว่าไก่ที่ขาไม่มีเรี่ยวแรงนั่นเองนะคะ เหมือนกับไก่ช็อกไปเลยนะคะ ก็วันนี้ ก็จะให้ดูไก่ที่สมบูรณ์ก่อนนะคะ ไก่ที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ส่วนกลางๆคลิปก็จะมีในเรื่องของ ไก่ที่ ช็อกหรือว่าขาไม่มีแรงนะคะ สาเหตุนะคะที่ไก่ชนิดนี้ไม่มีแรงนะคะ หรือว่าช็อก เกิดจากการกินยา นะคะ กินยาแอสไพริน หรือว่ายาแก้ ปวดท้องสำหรับไก่นะคะ ก็ กินเกินขนาดนะคะ ให้ยาเกินขนาด ความจริงแล้วยาชนิดนี้ควรจะให้ในอัตราที่เหมาะสมในแต่ละวันนะคะ เราจะให้ ประมาณ 2-3 วันแล้วแต่นะคะ ถ้าไก่ดีขึ้นก็จะให้ประมาณ 2-3 วัน แต่ถ้าไก่ไม่ดีขึ้นเราก็จะให้ประมาณ 3-5 วันนะคะ แต่เผอิญนะคะ ไก่ล็อตนี้นะคะ พี่เขาก็ให้ยา ไปเกินขนาดนะคะ ให้ 3 ถุงนะคะ ต่อน้ำ 200 ลิตร มันก็เลยแบบไก่ก็เลยช็อกนะคะ เกิดอาการช็อกนะคะ ขาก็ไม่มีเรี่ยวแรงนะคะ เป็นจำนวนเยอะนะคะ ล็อตนี้เป็นจำนวนเยอะ ส่วนอีกล็อตหนึ่งก็ เป็นจำนวนน้อยนะคะ อันนี้ไก่ช่วงไก่อายุประมาณ 15-16 วันนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่วงไก่อายุประมาณ 15 วันนะคะ 15-16 วันประมาณนี้นะคะ ไก่ตัวนี้ก็กินเข้าไปเยอะนะคะ ก็เลยเกิดอาการช็อก อย่างรุนแรงนะคะ ไก่ล็อตนี้เสียหายก็เป็นจำนวนเยอะมากนะคะ อันนี้เอาไม่ทันนะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะ แก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ ล็อตนี้ก็เสียหายไปค่อนข้างที่จะเป็นจำนวนเยอะมากๆนะคะ ก็มาดูยานะคะ ตัวยาที่เขาให้กินนะคะ มันเป็นจำนวนเยอะนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นยาแก้เจ็บท้องนะคะ ส่วนไก่ล็อตนี้นะคะ เกิดจากสาเหตุที่ หัวอาหารนะคะ น้อยแต่ว่าผสม ผสมกับ เขาเรียกอาหารเสริมเยอะไปนะคะ ก็เลยเกิดอาการช็อกอย่างกระทันหัน เราก็เลยรีบเร่งนะคะ ให้กินยาตัวนี้เข้าไปนะคะ อัตราการกินยาตัวนี้ก็2ฝาเล็กนะคะ กับ น้ำ100 ลิตร เอ้ย 100 ลิตรนะคะ ผสมกับ ตัวนี้2ฝานะคะ ก็ให้กินไก่ก็สามารถ ฟื้นตัวนะคะ จากการช็อกนะคะ กลับคืนมาเป็นปกตินะคะ ล็อตนี้เราแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ ก็ มันเกิดจากสาเหตุที่เป็น คนเรานี่แหละค่ะทำ ไก่ไม่ได้เป็นอาการป่วยหรือว่าเกิดจากสาเหตุอันใดนะคะ มันเกิดจาก คนที่ ให้กินยาเยอะ แล้วก็ให้ หัวอาหาร ผสมอาหารเสริมเยอะเกินไปนะคะ ก็เกิดอาการช็อกนะคะ ก็ยาชนิดนี้จะเป็นยาวิตามินนะคะ วิตามิน กินเข้าไปก็กลับคืนมาได้ ไม่เสียหายนะคะ จากคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ